ลงป่าแล้ว ตัวเลยตัวมันตกจริงตัวนี้ก็แม่นแน่นี่ เจริญพรสบายดีพ่อแม่ออกทุกคนทุกท่าน เมื่อนี้ก็เจ้าบ้างก็ได้มาป่า มาเบิ่งเด็กน้อยเขาเนาะเขาเฮ็ดไปแล้วพากันเฮ็ดเพิ่นเลยนะ โอ้ มีเอิญนี่เนาะ พอกินก็มีเอิญเนาะว่ะ ฮะ กินมาแดง มาหาผืนได้นี่นะเมง มาหาผืนช่วยหน่อยเอ้าเขาเรียกว่าอันนี้ลงเสื้อสีส้มนี่ สบายดีนะแม่ เออ จะไม่จื้อเนาะ นี่เป็นคนป่าแล้วนี่ บอลี่ แม่เป็นคนป่าแล้วนะ เอ้า เป็นคนป่า กินมาแดงเอาผ้าหน่อยว่าสิกินน้ำ ไม่ได้ไปทางเลยนะเมง ไม่เพื่อทงน้อยเลยนะ
อืม
เป็นภาษา
อันนั้นมานั่นประกอบ
มาก็เอาเบิ้งเอามาเบิ้งดู เอาวิเซอร์นะเก็บวิเซอร์ เก็บวิเซอร์
เก็บอยู่ป่า
ฮะ
เก็บอยู่ป่า
หลายนะ มาก็น้อยบ่
ก็ไม่ได้ละ อืม
อืม ลำหงเนาะรุด เนาะรุด อืมแล้วหลักยิ้มผู้เดียวนะ โอ้ย <laughs> พ่อเราไปเสือ
บายบายมึงพ่อ
บ้านเมืองพอง ไปไปหาผืนไป
ง่ายอยู่ไป
แถวโคกที่ตัวนี้แล้ว มันก็สิได้กินอยู่ว่าผ่านปอกๆนี่ อ๋อหมอนี่มีเอิญอยู่เนาะกินกันเนาะ อืม หมดแล้วบ่
อืม อืม อืม
กินนั่นเลยมันเนี่ย
ฮะ
กินหมดนี่บ่
อืม
อืม
อืม เคยใช้ห้าครั้งเดียว
วันนี้สุเพิ่นมาพากินมาแดงเนาะ
อืม
เด็กน้อยสามสี่คนคนป้าพอไม่ออกเอาพ่อคนป้าเนี่ยอันนี้คนป้ามาอยู่ป่าเฮงไหน <laughs> คนป่า มาเพื่อให้ล้นนะ ป่าไม่ลายไปโทษบ่อยู่ห้องอันนาตัวนี้ บ่แม่งป่าไม่ลายไปโทษนะ
มาได้ยัง
อืม
ก็ไม่ได้
พอดีกินบ่ พอดีกินบ่เด้นี่ป่าบอนนี่นี่แม่งงม อืมอันนี้น้ำมันจะเป็นน้ำหินนะพองไม่ออก จะเย็นคักได้ คักไอรีมา มีน้ำเพิ่นเฮ็ดนาแล้งอยู่นี่ฮะ จุดป่ามุ่นมัด
อืม
อันนั้นเด้ไม้ไม้เพกบ่ไม้เพิ่น
ไป
นี่ฮะ
ไม่ต่อ
เออไม้เปาะ ไปยังก่อน ลีเป็นว่าลีเดี๋ยวนี้เขินๆอายๆ พอดกเฮลีผมก็ว่าผู้ชายลีเอ่ย มาเห็นทำอิฐว่าเอ้า เพิ่นเลยดี ไปทิมซะเด้อเข็มสักยาฮะ
อืม
ไปติมป้ายอันนั้นแหละพอดีแล้วไม่ได้ไปเชิญหมู่แล้ว
อืม
ลุงอ้อแล้วบ่แม่งหงเหตุนะ
อืม
ได้แล้วใบประกาศนะ ไม่ได้ อีร้อยก็ไม่ได้ได้ หรือว่าเขาสิมีเฮอเลยบ่หรือว่านั่นเลย
อืม
ฮะ
เอา
เนี่ยก็ไปเอานกวะ ไปเอามาไว้ให้น้องนุ่งเบิ้งนี่แหละใบประกาศ <laughs> เพื่อสิได้มามันทรมานขนาดเลย พากันย่างวะเนาะ เห็นบ่ผืนนะ
ต้นมะขามป้อม
กระป๋อมนะ อ่ามันย่านน้ำบักเมง บ้านไม่เคยลงน้ำบักอัน มันเลิกนะ
เอาไปได้
มันเป็นขี้ตมบ่นี่ฮะ
เป็น
เออ พาย่างเบิ่ง อาบแน่น้ำหัน โอ้ยน้ำไม่อาบหมอนี่ ผลป่าไม่อาบน้ำพองไม่ออก
อืม เอา
ดีอยู่ป่าหลาย เออย่างเลาะสมเมืองธรรมชาติโอ้ ป้อน้ำจะว่าเคียวเนาะ
แจ้งก็คือตะปู
อืมกระปูขวายลายแทน อ้าวบักอันนึงมันเฮ่เลยนะนะอ่ะลุดบ่ลุดบ่
แต่บักน้อย
น้อยบ่หรือบักลุด
บักนุดบักดอนบักน้อย
เนาะมันหลายสื่อแท้
อืม
คนผู้เดียวนะบ่
เออ
เออ ผู้เดียวเพ้อหลายสื่อก็ดอก
อันนี้ช่องซื่น
หืม
อันนี้ช่องซื่น
ซื้อนั่นเลยเนี่ย
อีลิกอีนั่ง
ลิอีนาง สองสื่ออีก เออห้วยอันนี้ในย่างฮอดเทงคือกันเนาะ
ใครคือนั่นน่ะเป็นเรื่อง
อืมอันนี้จะเป็นกอเพกไม่เพกหรอวะ
มอมาปะ
เออไม้ไม้เปาะฟองไม่ออก ไม้เปาะอยู่ทางข้างนี่ เพนละเอิญเลย อันนี้
เดี๋ยวบักนุด
<laughs> ป่ามันย่างมาผู้เดียวแหละ <laughs> ลงป่าแล้ว
มาไปลักนี้เลยคน
คน โอ้เพิ่นย่างช้าบ่เรือนเลย
มันยังสานี่เขาเป็นแลนลักนี้
เออ ก็คักอะไรครับบัดนี้มันเป็นหินนี่ เขตก็คือศิลาเนาะ
อืม ไปกลางคืน
กลางคืนก็ไปหาเยิงบ่
เฮ้ยยังจะหนาทองไม่ได้ตั้งใจกับ
เออ เออหินมันอันนั้น ฮะ
อยู่จนกู
อันนี้ป่าเอาไปแล้วมันไปเสือป่านี่ซะ
จ้ะ
มันแห้งก็ตายเนาะ
ถึงแรกแต่มันโสด
อันนี้อยู่โคกนะมอเมงนะทะเมง เย็นคักเนาะน้ำพน้ำหินเนาะ
อืม
กกไม้ก็ตายมัน มันยามพ้นมันเกิดอีก สิโตก็มาหาซ้อนหากินแบบนี้เลยเนาะ
อืม
กินตามป่าตามดง เบิ่งคนป่าเนาะตามติดชีวิตคนป่า บอนนี่บ่บอนเฮามาเอาไม้นะ
ไหมอ่ะ
เอ้าตอนเฮามาแก่เอาดิไม่แม่นบ่
เอาไป
กับสิโตนี่ อยู่เถิงพุ่นเหรอวะ
จ้ะ
พูนอยู่เถิง ตัวไม่ได้เคยมาบ่ หืม
ไปแก้วไหม
นี่ละโห บันทึกการย่างตลอดเนาะพอไม่ออก เนี่ยเจ้าบ้านก็ยังไม่ทันได้ผ่านเด้อยังไม่ทันได้มี โฆษณาโฆษณอกเพื่อเฮาดอก ยังสมัครแอดซอแอดเซนเพื่อยังไม่ทันแล้วเนาะทาง โยมเอ้ยเพิ่นกำลังเบิ่งเฮยอยู่เนาะ ก็ขอขอบมกขอบเจอหลายที่เฮ็ดให้ Jobang เกิดขึ้นมาได้อีกเทื่อที่สองเนาะพอไม่ออก เพราะว่าเพิ่นก็ใจบุญเนาะที่ว่าได้ซอยเหลือกันนะพอไม่ออกตามความประสงค์ของ Jobang ได้เนาะแล้วก็ Jobang ก็เฮ็ดผ่านชั่วโมงก็ผ่านคนติดตามก็ผ่านแล้วแต่ว่ายังสมัคร AdSense แล้วก็มีบัญชีธนาคารแต่ว่า Jobang ก็ยังไม่ทันได้มีเนาะบัญชีธนาคารก็ได้ก็เลยว่ามาหาย่างเลาะเบิ่งป่าก่อนย่างย่างไปเรื่อยๆได้พอไม่ออกเลยพูดนะจนฮอดทางขึ้นพวกเราก็จะได้พากันขึ้นส่วนแรกจะมีแต่หินแต่นี่มันจะเป็นหินเขาเอิ้นว่าแนวเลยมันเอิ้นเป็นดินทั้งดินทั้งขี้หินอยู่รวมกันหินด่านนะว่าหนึ่งๆกันเออน้ำนี่สิแห้งหมดแล้วเนาะเมงเนาะน้ำแห้งหมดแล้วขนาดเดินซองเลยนี่พอออกไม่ออกน้ำแห้งหมดขุดยามนี้บ่ขุดกับปูควายนี่มีแม่นยามนี้บ่ยามนี้มันแห้งเลิกบ่มันแข็งบ่อืมเอาก็สิเนี่ยเออตัวนี้ได้เพิ่นอื้อไว้ตัวนี้อืมมีแม่นรถเขาจะยืดบ่จังนะเขาสิหาแถวนอกบ่หรือหาที่สุดเนี่ยสิย่างไปเบิ่งหึปูมันอยู่เชื่ออืมมีแม่นหึ้นอยู่นี่บ่อันนี้เลยมีแม่นทางเออไปไปขึ้นบนทางพุ่นแล้วซะคันว่ามีแม่นทางกะเริ่มลอยขาแล้วย่างลายอ่ะเริ่มย่างสาเฮาสาเฮาแล้วบัดนี้ย่างเลาะสมเบิ่งธรรมชาติพ่อแม่ออกเอ้ยคักกะดอเนาะอ่านี่แหละตัวเลยตัวมันตกจริงตัวนี้ก็แม่นแน่นี่ดังบ่เป่าดูเป่าดูตัวดูหน่อยเลยเบิ่งกัน หืม ดังข้างเนาะ
บ่ดัง
<laughs> จนตาจนตายจะโสดอ้อ
ของเราก็บ่ดัง
มีก๊กเดียวนี่เนาะอยู่นี่ฮะ
อืม
มันค่อยๆเนาะ
อืม
เอาให้ดูตัวนี้ เห็นมือดู มาก็เลยผ่านมาเห็นดอกจานเนาะพอไม่ออก มันดอกจาน มันก็มีหลายไปเลยเนาะ
อืม
กุกเดียวกุกน้อยๆนี่ เออดึงอันนี้ออกแล้วดูดได้มันเนาะ เอาเลย ดังเสียเนาะ นะพอไม่ออก Jobang กับหาย่างล่อสมเบิ่งกะ ถึงพอสมควรเนาะ Jobang กะสิได้ อลาพาจากจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้ออยู่ดีมีแหงทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับชมเบิ่งคลิปวิดีโอของ Jobang เนาะ ก็คลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้สำบายดีทุกท่าน